ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดแชร์ใน Facebook กันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะกง่ายมากๆเลยค่ะสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะเสิร์ชคำว่า KMM k, MM k i d h e a ดก็ได้ค่ะ าสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะและใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลยชื่อผู้ช้ยอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมเติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะหรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะกลับออกไปแล ตัวระบบตรงนี้เลยเมื่อเข้ามาแล้วนะคะนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะวันนี้ก็จะเลือกเป็น Facebook ค่ะบนหมู่ตรงนี้ค่ะเราก็จะเลื่อนลงมานะคะแล้วก็เลือกเป็นเพิ่มแชร์โพสต์ค่ะบริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่เราต้องการได้เลยนะคะหรือว่าจะเลือกตามเราก็ได้ค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราแล้วก็เปิดโพสต์ขึ้นมาเลยโพสต,ตร้องเป็นโพสสาธารณะด้วยนะคะแล้วก็คลิกเข้ามาที่เวลาของโพสตค่ะแล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนํามาใส่แถบตรงนี้เลยแล้วก็ใส่ปริมาณนะคะวันนี้ก็จะเพิ่มหนึ่งอยค่ะข้างล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดแล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะมาขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะแสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสาหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจํานวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้นะคะมาที่เมนูเติมเงินค่ะช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีอยู่ทั้งหมด5ช่องทางด้วยกันค่ะช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารเติมขั้นต่ํา1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน1นึ่งแสนบาทต่อครั้งเมื่อเติม1 0 0 0บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก2%ด้วยนะคะแล้วก็มาเสร็จจานวนเงินด้านล่างตรงนี้แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลยแล้วก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ น้องแทงต่อไปค่ะก็จะเป็นชิลเพค่ะเติมค่าต่ำ20บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน1 0 0 0 0แสนบาทต่อครั้งค่ะเมื่อเติม50 0 0บาทขึ้นไปหลักบนั้นเพิ่มมีก็ค่ะก็เหมือนเดิมเลยค่ะเราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยอยากจ่ายผ่านทูบันนี่วอลเลทหรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้นะคะแล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะอันต่อไปค่ะก็เป็นการโอนเงินแบบเน้นสลิปทุกธนาคารค่ะเราก็สามารถคลิกคัลอกเลขบัญชีตรงนี้นะคะแล้วก็ดำเนินการแอปธนาคารของเราจนเสร็็จสสิ้้้้้้้นนนนนลลยยคค่่ะะรรรแแววกกาาาปขงงงงงตตตีีดััออม เป็นแอปอังเปาเวล e t ค่ะก็เช่นเดียวกันเลยค่ะดําเนินการในแอปอังเปาเวลส์เสร็จสิ้นแล้วนะคะก็นาลิงก์ค่ะจากแอปอังเปาเวล e t ค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วกดยืนยันข้างล่างตรงนี้ค่ะอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคําแนะนําด้านล่างตรงนี้แล้วก็ดําเนินการตามไปได้เลยนะคะส่วนขวามือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเรานั่นเองค่ะไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเราแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทําการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะออเดอร์ของเราที่เราทําการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองค่ะ สำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าเลยยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้นะคะช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตั๋วช่วยเหลือค่ะช่องทางี่2ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะสามารถลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะพิมพ์คําว่า a d ด c คมขีดสก็ได้ค่ะตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะเราก็มาเลือกคําสั่งซื้อนะคะแล้วก็ใส่รหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปใส่ข้อความแล้วกดส่งตัวข้างล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะหากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะเราก็จะรับอัตราคา่าคอมมิชชั่นอีก5%ด้วยนะคะและในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะสามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะหรือว่าจะเข้า Google p l a y แล้วก็ App Store แล้วพพมพ์ควาว่า k m MM m k t h c o m ก็ได้ค่ะค่ะเราก็จะกลับไปที่ Facebook ของเรากันนะคะ ตอนนี้ยอดแชร์มีแค่7ครั้งเนาะเดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะคะก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทางเว็บไซต์เขาดําเนินการให้เราไหวมากๆเลยค่ะเพียงแป๊บเดียวเองนะคะก็ขึ้นมาให้แล้วค่ะยอดแชร์ขึ้นมาเป็น1 1อแล้วนะคะหากเกินไปนิดก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะมันเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ k m MM k 4 h ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราไปะลิงก์ไว้ให้ได้ล่างคลิปแล้วนะคะหากวันนี้ผู้ผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ